ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เฉินเซี่ยงมีสมุนไพรสำหรับการปรุงเม็ดยาเก้าหยินหยางเป็นจำนวนมากทว่าเขายังไม่รีบร้อนที่จะปรุงมัน สิ่งที่เขาจะทำก็คือการปรุงเม็ดยาอัคคีสวรรค์ มันเป็นไปตามที่เซียวไปฟงกล่าวไว้ว่าเม็ดยาอัคคีสวรรค์เป็นสินค้ายอดนิยมและมีขายอยู่ทั่วไปตามร้านยา แม้ว่าจะมีผู้เชี่ยวชาญหลายคนรู้วิธีปรุงมัน แต่มันก็ไม่ได้ทำให้เม็ดยามีราคาถูกที่สำคัญเม็ดยาอัคคีสวรรค์คุณภาพยอดเยี่ยมก็มีราคาสูงมาก ก่อนอื่นจะต้องปรุงเม็ดยาอัคคีสวรรค์ให้สำเร็จก่อนเพื่อไม่ทำให้พี่สาวไปฝิ่งผิดหวงและไม่เสียเงินไปเปล่าๆเฉินเซี่ยงรู้ดีว่าเซียวไปฟงหมดเงินไปมากมาย ดังนั้นเขาจะต้องทำให้นางมีความหวังขึ้นมาบ้างอย่างน้อยก็ทำให้นางคิดว่าเงินเก็บของนางไม่ได้สูญไปอย่างไร้ค่า เปิดเผยมาหลายปีโดยไม่ได้มีการควบคุมแต่ที่รู้มาก็มีน้อยคนปรุงมันได้ในระดับคุณภาพสูง ส่วนที่วางขายตามร้านขายยาก็เป็นเม็ดยาคุณภาพทั่วไปมันก็ดีกว่าคุณภาพต่ำเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เฉินเซี่ยงนำกล่องหยกออกมาเปิดดูก็พบหญ้าใบหยักขนาดเท่าฝ่ามือมันคือหญ้าประกายเพลิงอยู่ในหมวดหมู่สมุนไพรเทพระดับสูง คุณภาพของใบหญ้าประกายเพลิงนี้ดีเยี่ยม บ่งบอกได้ว่าการเติบโตของสมุนไพรในสถานที่แห่งนี้ค่อนข้างดีไม่น้อยเฉินเซี่ยงนำใบหญ้าไปสัมผัสอังที่แก้มอก็รู้สึกถึงความอบอุ่นจากนั้นจึงวางลงก่อนจะหยิบใบไม้ขนาดเล็กสีแดงขึ้นมาพิจารณา เมื่อใบไม้ชนิดนี้ออกมาจากกล่องหยกมันจะสัมผัสกับปราณและพลังงานแห่งโลกเกิดเป็นปฏิกิริยาการลุกไหม้ขึ้นทันที ใบไม้อัคคีสวรรค์ มันมาจากต้นไม้อัคคีสวรรค์ส่วนรากไม้สีแดงนี้สมควรเป็นรากอัคคีสวรรค์ เฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมกับหยิบรากไม้ขึ้นมาสูดดมก็สัมผัสถึงกลิ่นหอมลางๆหญ้าประกายเพลิงใบไม้อัคคีสวรรค์และรากอัคคีสวรรค์คือวัตถุดิบหลักของเม็ดยาเทพอัคคีสวรรค์ซึ่งสรรพคุณของมันจะช่วยส่งเสริมให้พลังเทพปราดคุณลักษณ์ธาตุอัคคีช่วยยกระดับความรุนแรงยิ่งขึ้น สำหรับผู้ที่มีพลังปราดคุณลักษณะอัคคีไม่บริสุทธิ์จะใช้กินมันเพื่อฝึกฝนและขัดเกลาพลังซึ่งจะส่งผลให้มีพลังเทพเปลวเพลิงแข็งแกร่งขึ้นเช่นกัน ผู้ที่ฝึกฝนพลังเทพคุณลักษณะธาตุอัคคีเพลิงมีอยู่มากมาย ดังนั้นเม็ดยาอัคคีสวรรค์จึงขายได้คล่องตัวอย่างยิ่งส่วนเม็ดยาคุณภาพต่ำจะมีราคาย่อมเยาประกอบกับผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากสามารถปรุงยาสูตรนี้ขึ้นได้ส่งผลให้เม็ดยาอัคคีสวรรค์เป็นเม็ดยาที่ได้ค่าในสายตาผู้เชี่ยวชาญการปรุงยาระดับสูง แต่ในสายตาของเฉินเซี่ยงนั้นแตกต่างมันจะไม่ได้ค่าตราบที่ยังปรุงเป็นเม็ดยาคุณภาพสูงสุดได้สิ่งนี้คือความท้าทายที่สร้างความรู้สึกอันมหัศจรรย์จนเกิดเป็นความสุขและความตื่นเต้น นานมาแล้วที่ไม่ได้ปรุงยาในคุณภาพสูงสุดเม็ดยาเทพระดับสูงถือเป็นความท้าทายของข้าในตอนนี้จริงๆข้าจะปรุงมันให้เป็นเม็ดยาอัคคีสวรรค์คุณภาพสูงสุดให้ได้ เฉินเซี่ยงเคยมีประสบการณ์หลายครั้งในการยกระดับคุณภาพเม็ดยาในจุดสูงสุดแต่เป้าหมายการปรุงยาของเขาในครั้งนี้จะไม่ได้เพียงทำให้เม็ดยามีคุณภาพสูงสุดจนประตูแสงเท่านั้นแต่เขาจะทำให้ได้เม็ดยามีปริมาณมากขึ้นไปพร้อมๆกัน เย่เอ๋อเจ้าเคยได้ยินเรื่องเม็ดยาเทพรัศมีแสงหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามขึ้นในครั้งอดีตเขาเคยผ่านแข่งขันการปรุงยาด้วยเงื่อนไขการปรุงเม็ดยานักพระตัสมิงครั้งนั้นเขาจึงได้ค้นพบวิธีการหนึ่งจากกฎแห่งการสกัดกลั่นจนสามารถกลั่นสมุนไพรให้กลายเป็นเม็ดยานักพระรัศมีแสงได้สำเร็จ แน่นอนข้าเคยได้ยิน มันเป็นเม็ดยาเทพคุณภาพสูงมากเกิดขึ้นจากการรวมสมุนไพรส่วนผสมจำนวนมากเข้าด้วยกัน สิ่งนี้เทียบเท่ากับการท้าทายตนเองของผู้เชี่ยวชาญการปรุงยา เพราะวัสดุทั้งหมดใช้เพื่อปรุงเม็ดยาเพียงหนึ่งเดียวทำให้มีต้นทุนสูงแต่การขายมันในราคาสูงก็เป็นไปได้ยากซึ่งจะขายในราคาถูกก็รักพี่เสียดายน้อง ดังนั้นเราจึงไม่ค่อยได้เม็ดยาประเภทนี้วางขายเย่เอ๋อกล่าวยามนี้นางไม่ได้ออกไปกับเซียวไปฟงซึ่งครั้งก่อนที่นางติดนางติดตามเซียวไปฟงไปนั้นก็เป็นเพราะต้องการตรวจสอบนิสัยใจคอของเซียวยู่หลัน เฉินเซี่ยงพยักหน้านั่นมันเป็นกฎแห่งการสกัดของนักปรุงยาคนอื่นๆตราบใดที่ข้าเอาจริงเอาจังไม่นานข้าจะสามารถทำให้สมุนไพรเทพกองนี้กลายเป็นเม็ดยาเทพรัศมีแสง จากนั้นเฉินเซี่ยงก็ปลดปล่อยเปลวเพลิงเขาพร้อมแล้วสำหรับการปรุงยา นี่เป็นครั้งแรกที่เขาปรุงเม็ดยาเทพระดับสูง ดังนั้นมันจึงเป็นไปอย่างระมัดระวังเพราะพลังงานภายในสมุนไพรเทพระดับสูงมีความต้านทานรุนแรงกว่าสมุนไพรเทพระดับกลางอย่างยิ่งการผสานปราณวิญญาณสมุนไพรก็นับว่าเป็นเรื่องยาก ครั้งนี้เฉินเซี่ยงยังไม่ได้ใช้หลักการอำนาจวิญญาณหรือสกัดกลั่นจุดกำเนิดจึงส่งผลให้เขาไม่อาจรู้ได้ว่าปัญหาที่ค้นพบเกิดจากสาเหตุใด เกิดอะไรขึ้นทำไมสายพันธุ์วิญญาณยังไม่ปรากฏ เฉินเซี่ยงค่อนข้างกังวลเพราะสมุนไพรเทพทั้งสามชนิดถูกกลั่นหลอมมานานมากแต่กลับไม่ปรากฏสายพันธุ์วิญญาณให้เห็นได้หากเป็นเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆสมุนไพรในเตาจะถือว่าสูญเสียจนจำใจต้องทิ้งไปอย่างเปล่าประโยชน์ มันจวนจะถึงขีดจำกัดอยู่แล้ว เฉินเซี่ยงเริ่มรู้สึกว่าสมุนไพรทั้งสามจะกลายเป็นปราณวิญญาณสมุนไพรในไม่ช้าก็ทำให้จิตใจกังวลหนักเขาจึงพยายามควบคุมการสกัดกลั่นให้ช้าลงเพื่อไม่ให้พลาดการปรากฏของสายพันธุ์วิญญาณ ด้วยสถานการณ์ของสมุนไพรเทพในตอนนี้มันทำให้เขาค่อนว้าวุ่นใจจนกำลังคิดไปว่าหากไม่สามารถใช้สกัดกลั่นจุดกำเนิดกับเม็ดยาเทพระดับสูงได้ มันก็หมายความว่าเขาจะต้องเสียเวลาค้นหาวิธีการอื่นจากกฎแห่งการสกัดกลั่นเพื่อแก้ไขปัญหา ระหว่างที่เขากำลังคิดหนักอยู่นั้นสายพันธุ์วิญญาณพลันปรากฏขึ้นแต่แก่นแท้ของสายพันธุ์วิญญาณทั้งสามนี้แตกต่างไปจากที่คาดการไว้เพราะว่าทั้งหมดเป็นสีม่วง หญ้าประกายเพลิงใบไม้อัคคีสวรรค์และรากอัคคีสวรรค์ล้วนมีหน้าตาเป็นสีแดงด้วยกันทั้งหมด ดังนั้นรูปทรงแห่งสายพันธุ์วิญญาณสมควรเป็นเปลวเพลิงสีแดงจึงจะถูกต้องแต่สิ่งที่เฉินเซี่ยงค้นพบมันต่างไปสายพันธุ์วิญญาณจากทั้งสามสมุนไพรกลับปรากฏรูปทรงเป็นเปลวเพลิงสีม่วงเสียอย่างนั้น มันคือการกลายพันธุ์ เฉินเซี่ยงค่อนข้างตื่นเต้นอย่างที่สุดก่อนหน้านี้เขาเคยสกัดกลั่นสมทองคำหยางจนค้นพบการกลายพันธุ์ของสมุนไพรเป็นครั้งแรก ในครั้งนั้นฟงหยูเจียกล่าวไว้ว่าการกลายพันธุ์ของสมุนไพรพบได้ยากมากปกติแล้วจะพบในสมุนไพรเทพระดับสูง การกลายพันธุ์จะทำให้เพิ่มประสิทธิภาพและคุณภาพอย่างทบทวีหลายเท่าตัว อีกทั้งยังสร้างเป็นผลสรรพคุณอื่นๆแก่นแท้ของสายพันธุ์วิญญาณทั้งสามมีความไม่สมดุลข้าจำเป็นต้องใช้หลักการอำนาจวิญญาณเพื่อทำให้เกิดสมดุลก่อนหลังจากนั้นถึงจะเริ่มการผสานเฉินเซี่ยงงอกล่าวขึ้นยามนี้เขาค่อนข้างรัดกุมอย่างที่สุดเขาเพิ่งเคยได้พบสถานการณ์เช่นนี้ก่อนหน้าที่เขาได้พบการกลายพันธุ์ของสมุนไพรซึ่งมันเป็นเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นทว่าตอนนี้มันกลายพันธุ์ทั้งสามชนิด ที่สำคัญเฉินเซี่ยงไม่เคยมีประสบการณ์ในการปรุงเม็ดยาเทพระดับสูงมาก่อน ดังนั้นเขาจะต้องพึงระวังให้มากเพื่อไม่ให้เกิดความล้มเหลว ต้องใช้หลักการวิญญาณก่อนสักระยะหนึ่งสายพันธุ์วิญญาณทั้งสามมีความแตกต่างกันมากสายพันธุ์วิญญาณของรากอัคคีสวรรค์แข็งแกร่งที่สุดเช่นนั้นจะต้องเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับสายพันธุ์วิญญาณของหญ้าประกายเพลิงและใบไม้อัคคีสวรรค์จนแข็งแกร่งเทียบเท่ากับรากอัคคีสวรรค์เสียก่อนยามนี้เฉินเซี่ยงดำเนินการได้อย่างราบรื่นทว่ามันใช้เวลานานมาก เซียวไปฟงกลับมาในยามค่ำเดิมทีนางคิดว่าเฉินเซี่ยงจะกำลังนั่งรอนางที่ห้องโถง แต่ในความเป็นจริงเขายังคงอยู่ในห้องลับและกำลังปรุงยา เซียวไปฟงไม่สามารถมองเห็นสิ่งที่เกิดในห้องลับได้มิฉะนั้นแล้วนางจะต้องตกตะลึงขีดสุดเนื่องจากว่าห้องลับแห่งนี้ท่วมท้นด้วยแสงจ้าสีม่วง ด้วยสกัดกลั่นเฉินเซี่ยงทำให้เตายาพังทลายไปแล้วทว่าเขาก็สามารถสับเปลี่ยนมาใช้เตาหลอมจำแลงเพื่อหลีกเลี่ยงความล้มเหลว เย่เอ๋อนั่งอยู่มุมหนึ่งของห้องลับปรุงยานางกำลังมองไปยังแสงสีม่วงที่สว่างขึ้นจากเตาหลอมจำแลง ทำให้นางได้เห็นการผสานปราณวิญญาณสมุนไพรสีม่วงทั้งสามชนิดของเฉินเซี่ยง หลังจากเฉินเซี่ยงเพิ่มความแข็งแกร่งให้สายพันธุ์วิญญาณเป็นที่เรียบร้อยก็มาสู่ขั้นตอนการผสานปราณวิญญาณสมุนไพรทั้งหมดเข้าด้วยกันเมื่อมาถึงจุดนี้เขาจะต้องระมัดระวังอย่างที่สุดเพราะพลังงานที่รุนแรงอาจส่งผลให้เกิดการระเบิดจนสูญเสียปราณวิญญาณสมุนไพรไปทั้งหมด เจ้าอันธพาลน้อยกำลังทำอะไรกันแน่ เย่เอ๋อไม่อาจเข้าใจได้เลยว่าเฉินเซี่ยงกำลังทำอะไรอยู่ก่อนหน้านี้นางเห็นปราณวิญญาณสมุนไพรสีแดงสดทว่าทั้งหมดกลับกลายเป็นสีม่วงเสียอย่างนั้นที่สำคัญก้อนกลุ่มปราณวิญญาณสมุนไพรก็หนาแน่นยิ่งกว่า เฉินเซี่ยงใช้เวลาครึ่งชั่วยามในการควบแน่นก้อนกลุ่มปราณวิญญาณสมุนไพรทั้งสามเข้าด้วยกันครั้งนี้มันสามารถหลอมรวมได้อย่างสมบูรณ์แบบ ส่งผลให้ขณะนี้แสงสีม่วงยิ่งทบทวีด้วยความรุนแรงยามนี้มันอยู่ในขั้นสูงสุดและเข้าใกล้จุดของการระเบิดของปราณพลัง เกือบไปแล้วมันจวนจะระเบิดเต็มที เฉินเซี่ยงโพล่งขึ้นพลางเป่าปากอย่างโล่งอกเมื่อครู่ที่ผ่านมาเขาเกือบจะสูญเสียการควบคุมเตาหลอมจำแลงไปเสียแล้ว เพื่อทำให้เตาหลอมจำแลงอยู่ในการควบคุม ดังนั้นเขาจะต้องใช้พลังหกวิถีในระดับที่รุนแรงมากขึ้น นี่เจ้าควบแน่นเม็ดยาแล้วหรือ เย่เอ๋อกล่าวขึ้นในใจนางเข้าใจถึงขั้นตอนนี้เมื่อเห็นว่าเฉินเซี่ยงแบ่งก้อนกลุ่มปราณวิญญาณสมุนไพรออกเป็นหกส่วน หรือมันจะได้ถึงหกเม็ด เย่เอ๋อตกตะลึงในอาณาจักรเทพเกณฑ์ดาราย่อมมีผู้เชี่ยวชาญที่สามารถกลั่นเม็ดยาเทพอัคคีสวรรค์นางจึงมีความเข้าใจว่าการกลั่นได้จำนวนสามเม็ดยาก็ถือว่าเป็นเรื่องยากมากแล้วทว่าเฉินเซี่ยงกลับสามารถกลั่นปรุงมันได้จำนวนมากกว่าเป็นเท่าตัว เดิมที่เฉินเซี่ยงวางแผนการปรุงครั้งนี้เอาไว้ที่สี่เม็ดยาเท่านั้นแต่เขาไม่คาดคิดว่าสมุนไพรจะมีการกลายพันธุ์ทำให้มีการผลิตปราณวิญญาณสมุนไพรในปริมาณมากจนเขาสามารถกลั่นเป็นเม็ดยาได้หกเม็ดทว่าเขายังคิดว่าจะสามารถท้าทายขีดจำกัดของตนเองได้อีกเพราะครั้งการปรุงยาต่อไปจะตั้งเป้าไว้ที่สิบสอง เม็ด ตอนนี้เขาตระหนักดีแล้วว่าการกลายพันธุ์ของสมุนไพรจะเพิ่มความได้เปรียบซึ่งมันส่งผลให้ปราณวิญญาณสมุนไพรมีระดับความรุนแรงมากขึ้น ดังนั้นเขาจึงคิดว่าการกลายพันธุ์ของสมุนไพรสมควรได้รับผลมาจากเพลิงรังสรรค์ที่ใช้สกัดกลั่นอย่างแน่นอนเพราะมันคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เขาพบสถานการณ์เช่นนี้เป็นครั้งที่สอง หลังจากการแบ่งก้อนกลุ่มพลังปราณวิญญาณสมุนไพรลุล่วงเฉินเซี่ยงก็สูดหายใจเข้าลึกๆกระบวนการต่อไปมีความสำคัญที่สุดอีกทั้งเฉินเซี่ยงไม่คิดว่ามันจะง่ายดายเหมือนกับการปรุงยาครั้งที่แล้วแล้วมา ควบแน่น เฉินเซี่ยงแค่นเสียงในใจคนเริ่มการควบคุมปราณพลังทั้งหกอย่างดุเดือดเฉินเซี่ยงดำเนินขั้นตอนนี้โดยใช้ทั้งความเร็วและความรุนแรงในระดับสูง เจ้ากำลังทำอะไร สัมผัสของพลังมันรุนแรงมาก ทันใดนั้นแสงสีม่วงก็สว่างจ้าอย่างรุนแรงทำให้เย่เอ๋อถึงกับแสบตาจนมืดบอดไปชั่วขณะนางไม่อาจคาดคิดว่ากลิ่นอายของปราณสมุนไพรจะปะทุขึ้นมาในระดับที่น่ากลัวเฉกเช่นนี้ แม้ว่ากลิ่นอายที่รุนแรงจากปราณสมุนไพรจะไม่สามารถมองเห็นได้แต่มันก็รุนแรงถึงขั้นที่ทะลวงผ่านสิ่งกีดขวางอย่างเตาหลอมจำแลงออกมาโดยไม่ต้องพูดถึงเย่เอ๋อกระทั่งเซียวไปฟงที่อยู่ด้านนอกห้องลับยังสัมผัสถึงกลิ่นอายนั้นได้ชัดเจนครั้งที่นางสัมผัสถึงกลิ่นอายพลังอันรุนแรงก็สร้างความรู้สึกให้นึกถึงกลิ่นอายแห่งขั้นราชันขึ้นมา เขาทำอะไรอยู่ในนั้นกันแน่ เซียวไปฟงพรวดยืนขึ้นทันทีพร้อมจ้องมองไปยังบานประตูห้องลับที่กำลังสั่นกระพือมิปานจะหลุดออกมาเสียให้ได้ หลังจากปราณวิญญาณสมุนไพรทั้งสามชนิดที่กลายพันธุ์ได้ผสานหลอมรวมมันก็ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นทุกขณะเมื่อมันถูกแบ่งตัวเป็นหกก้อนกลุ่มเฉินเซี่ยงก็ใช้พลังขั้นสูงที่ชำนาญเพื่อควบคุมมันจึงกลายเป็นการปะทะเสียดสีกันของพลังอันแข็งแกร่งระดับสุดยอด ชั่วขณะที่พลังเข้าปะทะกันนั้นมันก็ระเบิดเป็นคลื่นพลังกระทั่งเฉินเซี่ยงยังต้องตกตะลึงในสิ่งที่เกิดจากนั้นเขาก็สามารถสัมผัสถึงคุณภาพของปราณพลังที่เพิ่มขึ้นมาอย่างรวดเร็ว หลังจากการปะทะเสียดสีของพลังสิ้นสุดลงเย่เอ๋อและเฉินเซี่ยงต่างๆตะลังเมื่อเห็นว่าเตาหลอมจำแลงปรากฏเม็ดกลมใสสีม่วงดุจดั่งอัญมณีมิปานมันส่องประกายแสงม่วงเข้มเรืองรองไม่รู้จบ มันเป็นของเหลว เย่เอ๋อร้องตะโกนขึ้นเจ้าทำอะไรไป มันเป็นเพียงสมุนไพรแค่สามชนิดเท่านั้นแต่หลังจากที่เจ้าลงมือมันกลับมีอำนาจพลังในระดับที่น่าพรั่นพรึงยิ่ง เฉินเซี่ยงตื่นเต้นเหลือจะกล่าวเขากล่าวขึ้นด้วยสีหน้าภาคภูมิพลางหัวเราะนี่คือการปรุงยาที่สามารถเปลี่ยนของเสียให้กลายเป็นสิ่งล้ำค่าได้ จากนั้นเขาก็แบ่งตัวมวลของเหลวสีม่วงให้กลายเป็นสิบ กลุ่ม เย่เอ๋ยยังคงสับสนกระนั้นแล้วต่อให้นางเห็นกลุ่มของเหลวสีม่วงเหล่านั้นกลายสภาพเป็นหัวหมูหรืออะไรก็ช่าง นางก็คงไม่แปลกใจไปได้มากกว่านี้เพราะยามนี้นางตระหนักดีว่าวิธีการปรุงยาของเฉินเซี่ยงน่าพรั่นพรึงเพียงใด สิบเม็ด เฉินเซี่ยงควบแน่นกลุ่มของเหลวทั้งสิบให้กลายเป็นเม็ดยาได้อย่างรวดเร็วในตอนนี้ปรากฏเป็นเม็ดยาสีม่วงสิบเม็ดที่สำคัญคุณภาพของมันสูงมากสังเกตได้แสงเรืองสีม่วงทองที่ส่งออกมันคือเม็ดยาเทพระดับสูงรัศมีแสง มันสมควรเป็นรัศมีแสงเย่เอ๋อกล่าว ถูกต้องมันคือรัศมีแสงยิ่งกว่านั้นมันเป็นเม็ดยาเทพรัศมีแสงอัคคีสวรรค์ที่เกิดจากการกลายพันธุ์สมุนไพร เฉินเซี่ยงหัวเราะพลางเช็ดเหงื่อบนใบหน้าการปรุงยาครั้งนี้ใช้เวลามากกว่าหนึ่งวัน เมื่อออกจากห้องลับเซียวไปฟงที่นั่งในห้องโถงก็ยืนขึ้นทันที นางมองสำรวจไปยังเฉินเซี่ยงที่เหงื่อชุ่มร่างพร้อมมีเย่เอ๋อก็ไหล กลับกลายเป็นเย่เอ๋อก็อยู่ในนั้นด้วยข้าคิดว่านางออกไปเที่ยวเล่นเสียอีกเซียวไปฟงยื่นมือไปอุ้มเย่เหวอจากนั้นจึงถามไปยังเฉินเซี่ยงว่าเฉินเฟยเจ้าทำอะไรอยู่ในนั้น เสียงมันดังและมีสั่นสะเทือนรุนแรงมากเม็ดยาระเบิดงั้นหรือ เตายาระเบิดเป็นจุนๆเฉินเซี่ยงกล่าวพลางเหลียวหลังไปแลเศษซากเตาปรุงยาที่แหลกละเอียดเดิมทีมันแตกเป็นชิ้นส่วนเท่านั้นแต่เมื่อมันอยู่ใกล้เตาหลอมจำแลงจึงรับแรงเสียดทานจนถูกป่นเป็นผุยผง ก็เลยล้มเหลวสินะ แต่เจ้าไม่ต้องกังวลแม้ว่าจะพลาดการแข่งขันครั้งนี้ไปแต่จะยังมีโอกาสอีกมากมายเซียวไปฟงกล่าว นางคิดว่าตนเองอาจจะกดดันเฉินเซี่ยงมากเกินไป ทำให้เป็นกังวลว่าเฉินเซี่ยงที่รับแรงกดดันนั้นอาจไม่สามารถแสดงศักยภาพที่แท้จริงออกมาได้ ไม่ใช่ข้าทำสำเร็จ เฉินเซี่ยงกล่าวจบก็ยื่นกล่องหยกให้นางก่อนจะกล่าวยิ้มยิ้มว่าพี่สาวไปฟงลองเปิดมันดูท่านรู้จักเม็ดยาชนิดนี้หรือไม่ เซียวไปฟงเปิดกล่องหยกออกทันทีนั้นพลันปรากฏแสงจ้าสว่างรุนแรงด้วยแสงที่แยงตานั้นนางถึงกับต้องเบี่ยงหน้าหลีกเลี่ยง มันคือรัศมีแสง เซียวไปฟงกล่าวเสียงดังอย่างประหลาดใจคุณภาพของมันเป็นเม็ดยาเทพรัศมีแสง ถูกต้องแต่ท่านรู้หรือไม่ว่ามันเป็นเม็ดยาชนิดใด เฉินเซี่ยงไม่อาจรู้ได้ว่าการกลายพันธุ์ของเม็ดยาอัคคีสวรรค์จะมีผลอย่างไรบ้าง มันคือเม็ดยาเทพเก้าหยินอย่างผกผันงั้นหรือ เซียวไปฟงกล่าวถามขึ้นแม้นางจะเคยได้กินเม็ดยาเทพอัคคีสวรรค์มาหลายครั้งแต่เม็ดยาสีม่วงทองภายในกล่องหยกนั้นแตกต่างไปจากเม็ดยาอัคคีสวรรค์ที่นางเคยพบเห็นอย่างสิ้นเชิง นางจึงไม่รู้จักมัน ไม่ใช่เม็ดยาเทพเก้าหยินหยางแข็งแกร่งกว่านี้มันคือสมุนไพรเทพอัคคีสวรรค์ที่มีการกลายพันธุ์ของสมุนไพรโดยข้าสกัดกลั่นมันจนเป็นรัศมีแสงท่านลองกินมันดูว่าให้สรรพคุณอย่างไร เฉินเซี่ยงกล่าว เซียวไปฟงกินมันลงไปหนึ่งเม็ดจากนั้นก็ถามขึ้นว่านี่เจ้าใช้สมุนไพรปรุงมันไปทั้งหมดเลยหรือ การปรุงเม็ดยารัศมีแสงต้องการสมุนไพรจำนวนมาก สรรพคุณของมันมีมากกว่าเม็ดยาเทพอัคคีสวรรค์ถึง เจ็ดถึงแปด เท่าตัวที่สำคัญมันให้ผลอีกอย่างเซียวไปฟงสูดหายใจเข้าลึกๆหน้างามนั้นบ่งบอกถึงความตกตะลึงมันเพิ่มพลังให้จิตวิญญาณเทพแข็งแกร่งขึ้นสิ่งนี้เป็นผลจากการกลายพันธุ์ของสมุนไพร มันทำให้จิตวิญญาณเทพแข็งแกร่งขึ้นจนสัมผัสได้อย่างชัดเจน เฉินเซี่ยงยิ้มบางมันจะมีราคาเท่าไหร่ สักยี่สิบล้านศิลาเทพหยวนย่อมไม่มีปัญหา เซียวไปฟงกล่าวต่ออีกว่าสามสิบล้านก็มีความเป็นไปได้เจ้าใช้สมุนไพรไปเท่าไหร่ หนึ่งชุดเฉินเซี่ยงกล่าวพลางหัวเราะไม่ต้องห่วงข้าไม่เคยทำอะไรโดยที่เสียเงินไปอย่างเปล่าประโยชน์ท่านคงสูญเสียเงินไปมากกับการซื้อสูตรยาและสมุนไพรส่วนผสมเม็ดยาเก้าหยินอย่างผกผันสินะ อีกไม่นานข้าจะชดเชยให้แก่ท่านทั้งหมด
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ